สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ ในช่อง ที จี เอส สองเจ็ด นะครับ ในเมื่อที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ผมก็จะมาแคสเกมไหมครับนะครับ นี่นะครับบ้านของผมนะครับ ผมก็จะมาสร้างบ้านนะครับ ไม่อยากจะโม้เยอะ มานะครับ ผมก็ต้องหาของนะครับ นี่คือไมครับแท้ครับ ไม่โม้เยอะครับ เสียเงินไปประมาณล้าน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 บาทอะไม่โม้เยอะครับผม บ้านคนจนเนาะ นี่นะครับบ้านคนจนนะครับ โอ้ยชีวิต เดี๋ยว ผมต้องปิดหลังคาก่อนนะครับ ไม่อยากจะโม้ สุดยอด ว้าว เดี๋ยวใครมากวนตีนกูวะ ปาดโถ เห็นควายนะครับ ควายในน้ำ กำลังเดินแลดอยู่นะครับตอนนี้ ไม่อยากจะโม้เยอะ โอ้โห ควายเดินแรด บ้านนี้ก็คือบ้านคนจน นี่นะครับ ไม่อยากจะโม้เยอะ โอ้ย พูดมาจับคอกูนะ โอ้โห นี่ครับ ลักษณะบ้านผม ไม่อยากจะโม้เยอะ สองชั้นบ้านคนรวยเนาะ ปิดหลังคาก่อน ไม่อยากจะโม้ อืม คนรวยเขาทำกันเนาะ สุดยอด นี่นะครับ หลังคาโคตรอุบาทตาเลยเนาะ สุดยอด นี่นะครับ บ้านมั่วเลยครับตอนนี้ เดี๋ยว ต้องใส่กระจก ผมไม่อยากจะโม้ นิดนึงครับ ใส่กระจกมั่วเลยนะครับ ตอนนี้ไม่อยากจะโม้ นี่นะครับ เริ่มสวยแล้วครับ สุดยอดอะ ทำเองนะครับ นี่ไม่ได้ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะ พอดีเป็นคนดีเกินไปอะครับ นี่นะครับบ้านผม นี่ครับบ้านผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับนี่นะครับบ้านผม คิดว่าอยากจะมาทำอะไรผมก็ บอกผมได้นะครับว่าจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมขอโทษนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่โม้เยอะเจ็บคอปวดขี้